ที่ดินสวยทำเลทองอนาคตไกล วันนี้คุณเลื่อนมาเจอถูกคลิปแล้วค่ะ รุ่งฟ้าค้าที่ดินพาทุกท่านมาพบกับที่ดินแปลงสวยของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่พิกัดลำลูกกาคลอง 11 นะคะ ค่อนมาทางฝั่งรังสิตนครนายกนะจ๊ะลูกค้า เข้าจากถนนหลักรังสิตนครนายกเพียง 2 กิโลเมตรนะคะ แวดล้อมไปด้วยบ้านเช่าสาธารณูปโภคตลาดนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ลูกค้าจ๋า ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 477 ตารางวาค่ะ หรือเรียกว่า 1 ไร่ 77 ตารางวา ถมด้วยนะคะ ถมด้วยดินดานเต็มพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ถมเพิ่มจากเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 1 เมตร ซื้อแล้วเข้าทำที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ดินค่อนข้างแน่นแล้ว ที่ดินของเราติดถนน 3 ด้านนะจ๊ะลูกค้าฟูมานี่เลย แล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนะ เข้าออกได้หลายทางจ้าเข้ามาจากถนนหลักนะคะ ลาดยางเข้ามาเพียง 50 เมตร ห้องเช่า ห้องแถว โรงงาน โกดัง คลังสินค้า ได้หมดนะคะ เสนอขายเพียง3,800,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับเนื้อที่ 477 ตารางวา ถมแล้วเต็มพื้นที่พิกัดลำลูกกาคลอง 11 ราคานี้ช้าไม่ได้นะจ๊ะลูกค้า มีที่นี่ที่เดียวที่รุ่งฟ้าค้าที่ดินเท่านั้น สนใจต่อรองราคามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ขอแค่ท่านสนใจจริงนะคะ นัดชมแปลงที่ดินจริงได้ค่ะ ไม่มีวันหยุด ไม่มีค่าใช้จ่ายในการพาลงดูแปลงที่ดินจริงนะคะ ติดต่อหาฟ้าโดยตรงค่ะ เบอร์ฟ้า 0822573957 ค่ะ ID ไลน์ฟ้านะคะ 0829415017 ค่ะ แล้วพบกันที่สำนักงานที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ